สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่พฤษภกันย์นะคะ แล้วก็มังกรนั่นเองนะคะ เป็นราศีหรือว่าลัคนาก็ได้นะคะ โดยที่จะแบ่งตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ ซึ่งสามารถเช็คได้เนอะว่าเราอยู่ในธาตุดินหรือเปล่านะคะ ตรงคอมเมนต์ที่ตรึงไว้บนสุดนะคะ นั่นเองนะ ก็จะมีเวลานะคะ วันที่อะไรเงี้ย ไม่ใช่เวลา <laughs> มีวันที่อยู่นะคะ ก็สามารถเช็คได้นะคะเออซึ่งอันนี้เป็นการแบ่งตามโหราศาสตร์ตะวันตกอย่างที่บอกนะคะ ซึ่งจะเป็นการทำนายนะคะ ความรักแล้วก็สิ่งที่อยู่ภายในจิตใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มีผลหนึ่งเดือนนะคะ นับจากนี้เป็นต้นไปนะ Honeymoon ค่ะ Enjoy the bliss of holiday time together นะคะ บางคนช่วงเวลานี้นะคะ จะได้ใช้เวลาร่วมกันด้วยช่วงปลายปีพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะคะ Uh, pay attention to the red flags ค่ะ The signs are cautioning you บางครั้งเราก็อย่ามองข้ามสัญญาณบางอย่างด้วยนะคะ อาจจะมีการเตือนอะไรให้เราได้รับรู้ด้วยในช่วงเวลานี้นะคะ Heart to heart conversations ค่ะ Honestly discuss your feelings with each other นะคะ คือให้เราเนี่ยพูดคุยกันนะคะ ใจใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พูดคุยเปิดใจซึ่งกันและกันนะคะ บางครั้งถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราไม่เข้าใจหรือว่าสิ่งต่างๆ ที่มันเป็นสัญญาณไม่ดีอย่าอย่าปล่อยผ่านนะคะ พูดคุยแล้วจะทำให้แบบเออรู้ว่าเราจะต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็จะได้เออเขาเรียกว่าเปิดใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้เนาะ ไม่งั้นเราจะเก็บเอาไว้นะคะ Getting to know each other ค่ะ As you reveal your innermost self to each other, your bond deepens นะคะ ยิ่งเราเป็นตัวเองมากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันลึกซึ้งเท่านั้น คือความเป็นตัวเองนั่นหมายความว่าการที่เรารู้ว่าเรารู้สึกอะไรแล้วเราไม่ปล่อยผ่านอะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็กระทบต่อความรู้สึก เพราะว่าถ้าเราสะสมไว้แล้ววันหนึ่งแบบตูมขึ้นมาอย่างเงี้ยเออฮะก็เราก็คือมันก็จะแบบชัดอยู่เหมือนกันแล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ยยังไม่ทันได้ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คือด้วยชาวธาตุดินน่ะเป็นคนอดทนเก่งอะไรเงี้ยนะคะ ดังนั้นบางครั้งก็อาจจะเก็บไว้นะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบเปิดเผยหรือว่าได้พูดคุยออกมา แต่ว่าไพ่ชุดนี้บอกว่าให้เราพูดคุยให้เราเปิดใจนะนะคะ จะแบบว่าดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ดีกว่าที่เราจะเก็บไว้คนเดียวอะไรเงี้ยเนาะนะคะ ไม่งั้นมันจะสะสมนะ แล้วก็ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันได้นะคะ ในใน ในถัดไปอ่ะใน อนาคตอะนะคะ Look for a sign นะคะเนี่ย ให้มองสัญญาณต่างๆนะคะสำคัญมากๆนะ within the next few weeks นะคะ หลายคนจะ เห็นเรื่องราวที่ชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ อีก สองสาม อาทิตย์ข้างหน้าด้วย หรือว่าบางอย่างเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สองสาม อาทิตย์ข้างหน้า หรือบางคนเปลี่ยนแปลงมาแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเราจะทำใจได้ หรือว่าเปิดโอกาสให้กับตัวเองก็จะเกิดขึ้นใน สองสาม อาทิตย์หน้าเหมือนกันนะคะ unlikely ค่ะ นะพลังที่อยู่ใต้ไพ่ let go ค่ะ ให้เราปลดปล่อย energy บางอย่างออกไปนะคะ อย่าไปยึด อย่าไปติด อย่าไปถือนะคะ โดยเฉพาะชาวธาตุดินเนี่ยบางครั้งเราเราก็จะแบบฝังใจหรือว่าเราจดจำหรือว่าเรามีความรู้สึกมันจะต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย แต่พอมันไม่ได้เกิดขึ้นมันก็กระทบต่อความรู้สึกของเรา หรือว่าความคิดของเราค่อนข้างจะเยอะนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะให้เรามองสัญญาณต่างๆ แล้วก็อย่ามองข้ามนะคะ ในเรื่องราวของเซนส์หรือความรู้สึกของเรา บางคนอาจจะเคยได้ไปใช้เวลาร่วมกัน แต่ว่าด้วยความที่ว่าบางครั้งเรามองข้ามเนาะกับสิ่งที่เขาเป็นหรือว่าให้โอกาสเขาหลาย ๆ ครั้ง แต่เขาก็โกหกเราหลาย ๆ ครั้ง หรือว่าทำอะไรบางอย่าง แล้วเรารู้สึกว่าเออไม่ได้ให้เกียรติหรือว่าไม่ได้เคารพ respect เราอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่อย่ามองข้ามด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุยกันหรือว่าคบกันแล้วทำให้เรารู้สึกเห็นคุณค่าตัวเองน้อยลงอันเนี้ย indicator เลยอะตัวบ่งบอกอย่างชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยมาผิดทางนะคะเออถ้าเกิดมีแบบ red sign แบบ red flag เนี่ยคือแบบธงแดงมาบอกแล้วแต่เราพยายามมองข้าม พยายามเข้าข้างเขาหรือพยายามเข้าข้างความสัมพันธ์โดยที่ไม่อยู่บนความเป็นจริงอันเนี้ยมันอาจจะทำให้เราเสียใจได้ดังนั้นเนี่ยให้ชาวธาตุดินมองทุกอย่างตามความเป็นจริงนะคะ เพราะว่าสิ่งต่างๆมันจะค่อยๆรีวิวออกมาจะค่อยแบบเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ ใครที่มีแฟนแล้วเนี่ยมีอะไรค้างคาใจเนี่ยต้องคุยกันนะคะ ต้องเปิดใจนะคะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าอึดอัดแล้ว กลายเป็นว่าคุยกันไม่ได้นะคะเออนะคะ ดังนั้นต้องพยายามคุยกันให้ได้นะคะเออนะคะสำคัญมากๆเลย ใครที่มีคนคุยอยู่ด้วยนะคะ ก็พยายามดูว่าเขาเป็นยังไงบางครั้งเขาอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ หรือว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกเราหมดนะคะ ไม่ได้ให้ไปจับผิดนะ แต่ว่าให้เราฟังเสียงหัวใจตัวเองอะนะคะ อืม ให้เราฟังให้อยู่บนตามความเป็นจริงอะเราจะเห็นชัดเจนว่าเราจะต้องทำยังไงอะนะคะ มาดูกันต่อค่ะ Six of Pentacles The Sun Death มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ พลังอยู่ใต้ไพ่ค่ะ Two of Cups นะคะ ก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อ่ะ จริงๆแล้วบางคนก็สดใสอ่ะ แต่ในความสดใสบางอย่างเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นให้เราสังเกตให้ดีๆนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนสามคนก็ได้นะคะสองคนอันนี้สามคน ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการจบนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปทีหลัง หรือบางคนเข้าไปแล้วมีความรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเขาก็เลิกกันเขาบอกว่าเขาจะเลิกกันแต่ปรากฏว่าไม่เลิกกัน ดังนั้นเนี่ยนะคะมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องยืนหยัดเพื่อตัวเราเองด้วยว่าเอ้ยอะไรที่ ที่ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขอะนะคะ เราก็ต้องแบบออกมาอะไรอย่างงี้เนาะในเรื่องราวของการโดยเฉพาะการเข้าไปแล้วเขามีใครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการจบในอดีตด้วยค่ะ คือมันจะมีช่วงที่รู้สึกว่าพีคก็พีคดีเหลือเกิน บางทีพอไม่ดีก็พีคแบบไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนเป็นกราฟแบบขึ้นขึ้นลงลงอะนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีต่อเราเท่าไหร่นะคะ บางคนรู้แล้ว บางคนเกิดขึ้นแล้วนะคะ บางคนถ้าเกิดว่ามีแฟนแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องพยายามที่จะแบบเหมือนคิดในเรื่องของการมีบุตรด้วยนะคะ บางคนมีคิดคืออยากมีบุตรนะนะคะ แต่ว่าคือพยายามแล้วไม่สำเร็จสักที แต่ว่าช่วงเวลานี้มีโอกาสที่จะมีนะคะ แต่ว่าขอให้เราแบบชิลๆอย่าไปเคร่งเครียด เพราะว่าความเคร่งเครียดอาจจะทำให้มียากได้ ตอนนี้เรามีโอกาสแล้ว เพราะฉะนั้นชิลๆนะคะ เออ จะทำให้แบบผ่อนคลาย relax แล้วเขาน้องเขาจะมานะ อืม มาดูกันต่อค่ะ Seven of Cups The Lovers และ King of Cups ค่ะ ตอนนี้เราเห็นไพ่ Major Arcana นะคะ มี The Sun มี Death มี Lovers นั่นเองนะคะ นั่นก็คือเห็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เห็นในเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นนะ Ace of Cups ค่ะ แล้วก็เห็นความรักใหม่ด้วยนะคะ บางคนเนี่ยก็พยายามมีความรักใหม่อยู่ตลอดเวลาเลย แล้วเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนแบบนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้เราทุกข์ใจนะคะ ดังนั้นที่เราก็มีตัวเลือกมากมาย แต่ว่าบางอย่างเกิดขึ้นเพราะว่ามีเหตุผลทำให้เราต้องเรียนรู้หรือว่าพัฒนาตัวเองนั่นเอง มีโอกาสค่ะที่เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องในอนาคตนะคะ กับคนที่อายุมากกว่าเราเยอะๆ หรือว่าเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีน พิจิกนะคะ มีน กรกฎนะคะ แล้วก็พิจิกนั่นเองนะคะ เอ่อ หรือว่ามีความแบบเป็นวุฒิภาวะสูง แต่ต้องเช็คนะ ว่าเขามีใครหรือยัง เพราะว่ามีไพ่แบบ สาม คนอยู่ตรงนี้ แล้ว The Lovers เนี่ยหมายความว่า choice คือทางเลือกนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเจอสัญญาณสำคัญต่างๆเนี่ย ให้เราอาจจะมีโอกาสตัดสินใจ หรือว่าทางเลือกต่างๆ ที่เราจะเลือกในอนาคตที่จะเกิดขึ้นอันใกล้นี้ด้วยภายใน สองสาม อาทิตย์นี้นะคะ อืม จะมีสิ่งดีๆ มีคนคอย take care มีคนคอยเอาใจใส่เราอะในอนาคตอะถ้าเกิดว่าเรายังแบบอยู่ใน toxic relationship อยู่อะในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอะแล้วเราจะเปิดโอกาสให้คนดีเข้ามาได้อย่างไรนะคะ อันนี้หมายถึงใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีนะคะสำหรับใครที่มีคนคุยอยู่ด้วยแล้วเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำนะคะ มีอารมณ์แบบรู้สึกกุบกิบนะคะ เข้ามานะคะ มีโอกาสที่จะได้มีการ commitment กับใครด้วยนะคะ ในปลายปีนี้นะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องใช้เวลานะคะ พอเรา commit แล้วเนี่ย การที่เราจะใช้เวลาด้วยกันอย่างไรนะคะ หรือว่าเอ่อเหมือนกับว่าใช้ชีวิตร่วมกันอย่างไร อันนี้สำคัญมากกว่าที่ก่อนที่จะตกลงเสียอีกนะคะอ่าแล้วสำหรับถ้าเกิดว่าใครมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็ บางคนอาจจะแบบมีทะเลถลายออกนอกลู่นอกทางนะคะเขาหรือเราก็ได้ในอดีตที่ผ่านมา แต่ว่าในปัจจุบันนี้คืออาจจะมีการตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว หรือกำลังจะตัดสินใจด้วยนะคะ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยนะคะ คือบางคนอาจจะได้มีเจอเจอคนใหม่เข้ามา หรือถ้าเกิดเรายังอยู่กับคนเก่า ตัดสินใจที่จะอยู่คนเก่าเขาก็ยังยอมรับเราพยายามพัฒนาร่วมกันเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ดีขึ้น คือจะมีการพัฒนาตัวเองหรือแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยไปอีกระดับหนึ่งนะคะ อืมนะ บางคนก็มี choice ให้เลือกเยอะเหมือนกันนะนะคะ มาดูกันต่อค่ะ Seven of Pentacles Six แล้วก็ Seven of Pentacles นะคะหกเหรียญแล้วก็มาเจ็ดเหรียญนะคะ Two of Wands ทางเลือกการตัดสินใจ Knight of Pentacles นะคะ บางคนก็อาจจะแบบคือมีคน ธาตุดินเข้ามา ด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ด้วยความที่เราต้องการอะไรที่มันมั่นคงยั่งยืนอะไรแบบนี้เนาะนะคะ ดังนั้นเนี่ยด้วยความที่พอธาตุดินเข้ามาด้วยกันเองเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องชัดเจนเราต้องมั่นคงนะรู้สึกปลอดภัยนะคะ มาอีกแล้วใบนี้นะคะ Six of Pentacles นั่นเองนะคะ นั่นก็คือแบบบางคนอาจแบบมีในเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาหรือตัวเราเนี่ยมีคนอยู่แล้ว แล้วเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีต้องมีการตัดสินใจค่ะ เห็นการตัดสินใจเห็นความเข้มข้นของความรักของชาวธาตุดินนะคะ ให้เราตัดสินใจนะคะอยู่บน ทั้งเหตุผลและ ความรู้สึกของเรานะคะให้ให้เป็นไปด้วยกัน ถ้าเกิดมันเป็นไปด้วยกันไม่ได้นะคะ ให้เราเลือกในสิ่งที่เราจะรู้สึกว่าความสุขระยะยาวจริงๆนะคะ แล้วก็สัญญาณบางอย่างเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนหรือไม่ได้สังเกต แต่ว่าช่วงเวลานี้เราอาจจะเห็นชัดเจนขึ้นในเรื่องของสัญญาณต่างๆ เห็นความสุข เห็นความสมหวังที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ คือเหมือนเห็นแบบแอบเห็นฟ้าหลังฝนนิดๆ แต่ช่วงนี้มันจะค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกัน อาจจะต้องมีการเลือกทางหรือว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรา เราอยู่ตรงนี้มาได้ยังไง ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องทำเพื่อตัวเองแล้วอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบนั้น ถ้าเกิดใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคือโสดเลยโสดสนิทมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนด้วยนะคะ เออให้เราได้ตัดสินใจให้เราได้เลือกให้เราได้คุยให้เราได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่เราต้อง let go อ่ะคือเอาอะไรที่มันเป็นเก่าๆนะออกไปนะคะ แล้วก็ต้องพยายามเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าต้องเรียนรู้นะคะ แล้วก็เป็นตัวเองอย่าพยายามเอาใจเขาโดยการที่เราเป็นใครก็ไม่รู้นะคะ หรือว่าเขาพยายามเป็นใครก็ไม่รู้เพื่อเอาใจเรา อันนี้เราก็ต้องสังเกตด้วยว่าใช่ตัวตนของเขาจริงๆหรือเปล่านะคะ แล้วก็การพูดคุยกันเปิดใจเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าไม่อะไรค้างคาใจนะคะ ต้องเปิดใจนะคะ ไม่งั้นชาวธาตุดินจะเอาเก็บไปคิด เก็บไปแบบเครียดได้นะคะ แล้วสำหรับใครที่มีคนคุยอยู่ด้วยแล้วใช้เวลาร่วมกันเยอะๆนะคะ เรียนรู้กันเยอะๆนะ แล้วก็อะไรถ้าเรารู้สึกอะไรไม่ค่อยดีกินตุๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กินตุๆหมายถึงว่าดูแลสถานการณ์ไม่ดีไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยไว้ใจก็ต้องก็ต้องสืบก็ต้องดูก็ต้องแบบว่า สังเกตนิดนึงนะคะเออนะ คือเขาไม่ให้มองข้ามอะในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าเซนส์ของเราว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นก็ได้ แต่ว่าคือถ้าเราไม่พูดถ้าเราไม่คุยมันจะยังค้างคาในใจเนาะนะคะ ถ้าเกิดใครมีแฟนแล้วเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามีการคิดเรื่องบุตร แล้วก็มีในเรื่องของงานเข้ามาด้วย บางคนเนี่ยอาจจะต้องเลือกระหว่างการที่ใช้เวลากับงาน ใช้เวลากับครอบครัวอะไรเงี้ย พยายาม balance ให้ดี รักษาสมดุลให้ดีนะคะ แล้วก็เห็นในเรื่องของการลงทุนนะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดดอกเกิดผลในอนาคตเพื่อ ครอบครัวของเราเพื่อแฟนของเราอะไรเงี้ยในอนาคตด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรค้างคาใจสำคัญมากต้องคุยกันนะคะ แล้วก็อะไรที่เคยไม่ดีจบไปแล้ว แล้วเราให้อภัยกันแล้วนะคะ ก็อย่าขุดมาพูดคุยกันอีก ไม่งั้นเดี๋ยวจะทะเลาะกันได้นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำกันค่ะ สำหรับคำแนะนำนะคะ เดี๋ยวเราดูไพ่ชุดนี้นะ ขอสองใบค่ะ ให้กับชาวธาตุดิน You are limitless นะคะ Recognize this truth you can do anything you choose to do นะคะ คือเราสามารถทำอะไรก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ คืออย่างที่เราอยากเลย แล้วเราคือมีความสามารถที่แบบ คือเขาเรียกว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดด้วย แล้วเราเนี่ยก็ยูนิคด้วย เป็นแบบพิเศษอะคือเราก็มีเราคนเดียวในโลกใบนี้ ดังนั้นเนี่ยให้เรามั่นใจแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองเอาไว้นะคะ อันนี้คือความจริงนะนะคะ Love is all around you นะคะ There is love everywhere all the time นะคะ คือความรักเนี่ยมันอยู่รอบตัวเรานะคะ ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ Simply acknowledge this as truth ความจริงอีกแล้วนะอันนี้ก็คือความจริงเหมือนกัน ดังนั้นบางทีเราไปโฟกัสกับคนที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจเรา หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ดี หรืออะไรที่เรารู้สึกไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าคนที่รักเราที่อยู่รอบข้างเราเรามองข้ามอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ให้โอกาสคนที่รักเราให้ให้เขาได้แสดงออกถึงความรักเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวหรือคนที่สนิทกับเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นเราเนี่ยคือเห็นความมั่นใจที่บางคนอาจจะไม่ค่อยมั่นใจด้วย experience เนาะประสบการณ์ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ หรือว่ามีการเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ แต่มันไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะคะ หรือว่าให้เราเชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าเราก็มีดีหรือพยายามทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเองเนาะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยความรักมันอยู่รอบตัวเราบางครั้งเราไปหวัง หรือว่าตั้งใจที่อยากจะให้แบบความรักแบบนั้นเกิดขึ้นแบบนี้เกิดขึ้น แต่ว่าเราก็มองข้ามความรักที่มีอยู่ณวันนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะสำหรับธาตุน้ำนะคะไพ่ที่ร่วงลงมานะคะก็คือข้อความที่ไพ่เนี่ยอยากจะบอกเรานั่นเองนะคะ Close your eyes and tell yourself that you deserve to feel joyful นะบางครั้งเนี่ยเราก็มีอารมณ์ดราม่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็สมควรที่ได้รับความสุขเหมือนกันในชีวิตนะคะ ทุกคนสมควรที่จะได้รับความสุขความสนุกสนานในชีวิต You can allow joy into your life regardless of the circumstances you currently find yourself in คือเราสามารถที่จะสนุกไปในทุกๆขณะไปในทุกๆสถานการณ์ก็ได้นะคะ แล้วก็บางทีเราอาจจะค้นพบตัวตนในแต่ละสถานการณ์ด้วย ดังนั้นเนี่ยนะคะให้เราสนุกสนานไปกับชีวิตนะคะ อย่าถ้าเราทำอะไรแล้วเรามีความรู้สึกทำให้เราแบบดึงดึงตัวเราไปแบบทำให้เครียดหรือว่าดราม่ากว่าเดิมก็พยายามตัดตรงนั้นนะคะทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีให้เราสดชื่นสดใส fresh ตัวเราเองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ดีกว่านะคะ มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันจะค่อยๆที่จะแบบต้องใช้เวลานะรออยู่นะคะ มีการให้เลือกด้วยในอนาคตนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะให้เราพร้อมแล้วก็ปลดปล่อยพลังที่ไม่ดีต่างๆออกไปนะคะ ไม่ได้เกิดจากใครเลยเกิดจากความคิดของเรา ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเข้าใจตรงนี้นะคะ แล้วก็เออปรับเปลี่ยนความคิดหรือว่าคือค่อยๆแบบเอาพลังงานเก่าๆออกไป หรือประสบการณ์ที่ไม่ดีออกไปที่ทำให้เป็นกำแพงตัวเราที่จะมีความสุขได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะ จะทำให้ชาวธาตุดินเนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขมากๆ แล้วก็ได้ใช้เวลาอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นล้วนแล้ว แต่ว่าเป็นประสบการณ์ทำให้เราเป็นตัวเราในวันนี้ อย่าใช้ประสบการณ์มาเป็นความกลัวหรือกำแพง ในการที่เราจะเจอรักแท้ในอนาคตนะคะให้เป็นแบบให้เราเข้าใจมันละกันนะคะ มากกว่าเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ให้กับชาวธาตุดินทุกคนเลย ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะ ก็ถ้าคำพูดไหนพูดไปแล้วรู้สึกว่าเออเครียดกังวลนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย ขอให้คิดว่าข้อความนี้นะคะ ไม่ใช่ข้อความของเราละกัน ที่เรารู้สึกเครียดกังวลเนาะนะคะ เพราะว่าเจตนาไม่ได้อยากจะทำให้ใครกังวล แต่ว่าอยากจะเป็น guideline นะคะ ให้กับหลาย ๆ คนได้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นการอ่านแบบภาพรวม energy รวมนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆนะ ขอให้เจอความรักที่ดีๆนะคะ ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วย ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดกันนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ